สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรีวิวนะครับผม Isuzu Mu X นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้าเดินทางมาติดงานพรมกับทางร้าน ลูกค้ามาเลือกสีเลือกลายที่หน้าร้านนะครับ ลูกค้าเลือกงานพรมเป็นสี กาแฟนะครับผมแล้วก็ใยดักฝุ่นเป็นสีเทา BM นะครับ เพิ่มความสว่างให้ภายในของรถนะครับผมถ้าเราใส่เป็นสีดำเนี่ยมันก็จะดูดำดูทึบไปหน่อยนะครับแต่ถ้าใส่เป็นสีกาแฟแบบนี้ ก็จะทำให้ภายในดูสว่างขึ้นนะครับ งานหนังสีกาแฟนะครับผมใยดักฝุ่นเป็นสีเทา BM ครับ งานสวยตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ งานของทางร้านนะครับ ด้านข้างทางร้านผมจะติดหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถ รับชมนะครับผม ขณะที่ผมรีวิวเนี่ยเราก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าตัวจริงเหมือนกับลูกค้าได้มาดูวิธีการติดตั้งกับทางร้านโดยตรงนะครับผม ใยดักฝุ่นนะครับผมก็จะสามารถถอดออกมาซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับทางร้านผมจะปั๊มแผ่นกันสึก2ชั้น ติดที่ตัวหนัง1ชั้นนะครับผมโดยที่ใช้ความร้อนอัดลงไปนะครับ แล้วก็ที่ใยดักฝุ่นมีอีก1ชั้นนะครับผมตัวแผ่นกันสึกนี้จะมีเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ตัวกระดุมตัวนี้นะครับผมล็อกเพื่อไม่ให้ใยดักฝุ่นเลื่อนไปมาเวลาขับขี่นะครับผมไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ จะมีแปะหลังเบาะให้แบบนี้เลยนะครับผมแปะหลังเบาะให้2จุดนะครับผมแล้วก็แถว3อีกนะครับ ห้องโดยสารก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ใยดักฝุ่นแถว3ของทางร้านก็จะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับผมปูทับเต็มผืนนะครับ เวลาลูกค้าไปเที่ยวทะเลนะครับผมเหยียบโคลนเหยียบทรายเหยียบสิ่งสกปรกนะครับผมพวกโคลนก็จะจมลงไปในใยดักฝุ่นก็สามารถถอดออกมาเคาะล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเวลาลูกค้าไปล้างรถตามปั๊มตามคาแคร์ตัวหนังตัวนี้นะครับผมไม่ต้องถอด ใช้ผ้าชุบน้ำบิดมันหมาดเช็ดได้เลยครับผมทำความสะอาดได้ง่ายครับเราถอดเฉพาะใยดักฝุ่นด้านบนอย่างเดียวครับ งานแถว2ครับผม งานแถว2นะครับผมระหว่างแถว2กับแถว3นะครับผมเราจะมีการเก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมโดยที่เราใช้หมุดล็อกนะครับเพื่อให้งานพรมเนี่ยแนบสนิทเวลาลูกเด็กเหยียบจะได้ไม่อ้าออกจากกันนะครับตัวนี้ งานแถว2เราจะมีใยดักฝุ่นถึง3ชิ้นนะครับวางทับบนหนังแบบนี้เลย ใยดักฝุ่นเป็นใยสังเคราะห์พิเศษนะครับผมถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับ ก็จะมีแปะหลังเบาะอีก2ชิ้นนะครับแล้วก็ถาดท้ายอีก1ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ กล่องเก็บสัมภาระให้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้ Isuzu Mu X อยู่นะครับผมอยากได้งานพรมสวยๆก็ทักมานะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับผม 0859075533 นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวกับ Isuzu Mu X คันนี้นะครับผมขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ สวัสดีครับ